ครับแล,วลาวไลคนแกะกุ้งนะครับเฮ้ยผมนา่าจะใชมากแกะแต่ก็เอามาหอยใส่นี่หอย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 มันสี่นาฮนเนีเ่ยเด็กพี่น้องมากินน้ำกันเด้อแกบ,บครับเป็นผู้ในี่กินเดแบดกินน้ำกัแกะจ้ะ ไลก์กับจมพี่บอมพาไปขอบคุณพี่บอมหลายๆเลยเจมสพี่บอมพาไปฮันไปนี่พี่น้องแอ่พอดลิงก์็มาพอดีป่ะงามว่ะพี่น้าอยากลองนั่งแต่วนี่อ,อันนี้เป็นรถไฟฟ้าพี่น้องเสื่อมสะอันเดี๋ยวนี้ว่ะสะนามบินพี่บอมกลับแล้วต้องไปสุราแล้ว กับขอบคุณพี่เตาลายๆพี่เตากับพาไปเที่ยวอยู่ทุที่ไกลๆนพี่น้องบ้ขบูดจังหวัดตราดูว่าต่อมานน่าจะต่อมั้งตีน้อยสุพี้ดีน้อยน่าจะได้ต่อคิวมันงเด็กเขานั่งขายเห็น่ <c oughs> า,า,นาจะได้นั่งอยู่ ตอนนี้ต้อมากินทีหน่อยนะพี่เราแข็งแรงนีที่ได้มานั่งขากินบุฟเฟะี่แด่โตมามานั่งขาอยอวยอ,อ,อันเทา่าเท่าก็่าเั็ดคิวนี่นะ1ิคิวาขาดกินแล้วนะเ<อ>ขาบิ่บอกว่าวิลาตอนไหนเนาะ เอามากินซุก,กี้ตีน้อยเลิกไปเอาออกมาดิซุก,กี้ตีน้อยนี่ก็จะว่าแสบแสบไปเรียลล์เอาก็เลยว่าลองมากินเบิง้งก็แสบจนเดินหาคิวเนาะอันนี้คือคิวที่เรา,า่าคิ้วที่สิบต้องทานจนกว่าคนข้างในสะออกเนะาะอาจารเข้าไปกินได้มาวันนี้จะมารีวิวให้เบิวงว่าแสบ รอ ah, นี้เขาก็มาแล้วพี่น้องมันสิแซบส,ส,สรรมคำลำลืออยู่บนานาะงคิวเขารอถากบดดนเราพี่น้องประมาณอ่อบบา10นาทีต้องเจาะกับบดเชิงภาวะจะจับจำกัดเวลาเนาะมีเวลาจำกัดอันนี้นำซุปม,ม,มาล่าที่บ้านกินบ่อยอยู่บ่บ่อคใอรไลยมานกินบ่แค่นั้นหรอ พี่เพชรได้สิพี่เพชรเดนๆกินแต่หนึ่งบว่ะหรือว่ากินตลอดประจำหว่สะสาขาประจำ <c oughs> จักสมองนะเขาขายพี่วะสองชั่วโมงทุ่นสองชั่วโมงเลยหว่ะโอเคอยู่เดี๋ยวเขาจะมาเรื่องสั่งจะเล็บหนีิสแกนจ่ายมั้งก็สแกนสั่งนะเดี๋ยวเขาสั่งอาหารกับพี่น้องเดี๋ยวบลาสุกจะสั่งเยอะๆสั่งเลย แต่ผมสั่งเองก็ได้พี่สั่งเลยสั่งเดี๋ยวของพี่เลยก็ได้แล้วก็สั่งกันเด็กพี่น้องจะมีอ่าเครื่องดื่มแบบรีฟิลให้เ้านำพี่น้องแต่ว่าอันนี้มาตักกินเองเนาะก็จะมีโฟคา้โฟาโคล่าน้ำเดือมอัดล่มแล้วกระนำผลไม้หลายอย่างเนาะอ,อันนี้จะเป็นโปรของอาทางบุฟเฟ่เนาะ คนหนเอ่อคนลักเท่าไรพี่บอมสองสอหนึ่งเก่าวะนี่ล่ะร่วมแวดออกถือคนหละเท่าไรร้าร่วมเอ่รวมแวดแล้วถือคนหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะนี่แปดร้อยแต่อมาทตามสามร้อยกว่าบาท บระมาบปว่าณสามร้อยบระมาณเกือบสามร้อยประมาณนี้มาแล้วอันนี้เอาสั่งอันนั้นตอนที่ไปกินกับเบื่อคือมันมีหุ่นยนต์มาส่งตอนน่ะบอแม่นนี่บอหลางหลางก็มีหลังหลางก็มีแล้วหลังนี่นาจะเป็นคือสั่งหลายคัะแท้ ยาบ,บ๊อกุกสิแกะกุ้งโอ้กุ้งสั่งอีกสบอตัวน้อยๆนึง <laughs> นี่ครับเราไล่คนแกะกุ้งนะครับเฮ้ย <laughs> ผมนั่นใช่มากแกแต่ก็เอามาหอยใส่นี่หอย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 มันสีขนนาดงามเลยแต่ว่าหนูซึ้ว่ากุ้งมันตัวหน่อยเนาะแบบจุ่มแบบบึ้บกินเลย <laughs> จุ่มพนนะ้าลวกรัวเยวะไม่น่าตบอมกับเปียนี่เขากระสังด้วกันาน้ำพรทกาทเอายังใส่เ๋ยาหอนตีใส่ได้พี่น้อ,องออกมากินน้วกันเดยอยกคัะเป็นผู้ใหญ่เป็นเบิรดเป็นทั้งสามคนเลยค่ต <laughs> ัตโตเลยต้ม <laughs> กับปีรอพ่ออยอ,อย โบางเป็นเน็้หอมออร่อยเขาจะไปเปิดยุบนูเนยนะในข้าวมัเก็จะเปิดตัวมะเขือันกินแล้วเสร็ ก็กอ,อันนี้หอยมาด้วยนอนกินข้าวต้องกันเด้อ ะต่กเนี่ยม่ไจะบดติดหรอก มาลาะก็จพื่มาแป๊บเดียวเนาะกนาตอนนี้ก็คือหิ่มแล้วนะครับร <c oughs> ับไม่ม <c oughs> ออกินแก <c oughs> ้วก็อยากกัญจัยมีแต่พี่กัญจัย <c oughs> <c oughs> น้องถึงเวลากลับแล้วกดไงวะอูอ้หลังจากไปกินกุน๊ดชูบี้ตีน้อยมาเล้วมังคืนนะคะนรับไสขอเวลากลับเลยพี่น้องหลังจากไปกินตีน้อยเมื่อคืนนี่เนาะเป็นแบบวา่าเหลี่ยงสมพี่บอมกับวิตเตลี่ยงตลอดพี่น้องเมื่อวาน,นพี่บอมซื้อไปส่งอยู่สนามบิน สวนนะผู้่มพี่น้องเลยตะมีหนันจองอยู่ดอนเมืองเลยแ,ลแต่ว่าเที่ยวบินถือยกเลิกเนาะื่อวานนี้เขาก็เลยได้เปลี่ยนแปลงเที่ยวบินเสียงเงินเพิ่มอเมื่อวานถ้าพีชหนังจองเที่ยวบินอันประมาณพันกว่าบาทพี่น้องอันนี้ไปจองหอบใหม่กับเพิ่มขึ้นอีกซองรน่อยก็ได้ว่าพี่บอมม่ส่งเที่ยวกรุงเทพตอนนี้ตอบได้กับพี่พีบอมพาไป ขอบคุณพี่บอมหลายๆเลยเจ้พี่บอมพาไปหันไปหนีพี่น้องพรุ่นี้เราก็จะพาไปส่งย้อนนะคือเก่าด้ยกันจำวิธนะว่าสินั่งรถกรุงเทพปากเซเมื่อพี่น้องจะว่าป้าสุกสีแวะอุบลก่อนก็เลยว่าพารถอันนี้นั่งเมื่อก็เลยเลือเนสนามบินเอเครื่องบินซะ เ,เดือดเสาร์เแล้วนี่ไฟนี่เจ็ดโมงงเทพกงเทพคงเทพ,เทพ,เทพได้วาคือขอยแนวมันคือนะที่นอ้องคือเพ่งบ่งคือเราใช้าฝาอีกคืออนนดีตแลนแม่ปะ บ่งคือจ่บานเอานะมันคอยไต่ตืดตืดตืดตืตดไปคักเนาะอยู่ญี่ปุ่นแห่งที่คักเมาทางรถไฟล้วเนาะมันก่อนหมู่เลยอันนี้สายสีชมพูเหรอสายสายสีชมพูอ่ะคือบ่งค <c oughs> ือขนาด ตอนนี้สีฮอตสนามบินแล้วพี่น้องอันนี้พอดีเครื่องบินลงพอดีอต้องผ่าียมไฟมาเนี่ยสนามบินสวุวรรณนะครู500 meters, the road. อู่แอรพอดลิงกันมาพอดีป่ะงามป่ะทีนายยีาอยากลองหนักงแต่เนี่น อ you know, ันอนี้เป็นรถฟฟ้่พีสนรนะเสื่อมสถานเดี๋ยนี้ว่าสนามบินเป็เขานี่เมื่อกลับเที่วารเฮ้ยเดลิงเร็วๆเออความไหวมันเป็นซ้ำ อลอยลอยลอเล่อไว้ขนาดแอ์พลิคพอแล้วไปน้งองสนามบินสุวรรณภูมิแอ์พอิคดเบื่อใจตัวนี้เข้ามาจอดรถแล้วพี่น้องจอดรถอยู่ในสนามบินเต็ม ทุกอันเลยคนเบดประเทศมาจอดรถอยู่ห้เบดมันน้งเลยไล่ไปไล่เร,รมีเขียวเลยอันนดี้เขียวอันนั้นตัวจอดความ เช้าวันนี้หนึ่งสายโคพันทางขึ้นค่ะพี่น้องะขจอดรถเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมิสนามยินที่ใหญ่ที่สุดในไทยเอาไปเซก,กิมแกะเขียงโตรอถึงแกงถึงแกงต,มมนะตอนสิบเอ็ดโมงคืนเนาตอนแปดโมงเช่น คือว่าเมื่อนี้ไปงานได้ไหอบ่ายงา,ยายนะเคยมาสองสามเถื่อแลเลยพี่นนอะสนามบินตนัวนี้ขึนข้นขึ้นเครื่องบินคนเดียวเป็นละ <laughs> ตำเอ็ดแบบยาดนะมาประกาศขึ้นอ่านี่ขึ้นคน่อนยวของซึกว่าเออโอเคซิวๆล่ะสบายสบายนี่าคืดสำระค่าจอ,อ้โหอายันอันน่าขึนมาห่อสันซีแล้วสันซีจะเป็นสันที่แบบวายมาติดตะกิน

เซ็กอินเลยบ้าหรือว่าเรียกไฟล์ลรอตเซ็กอินก็ดอะไรมั้งฮึอ้เดี๋ยวนี้มีสตาร์บัคอะไรอยู่นั่นนี่คันเซ็กอินกับบรรยากาศหรอเซ็กเลยบอกระเบียดอหิวกระเป๋านะ เดี๋ยวเรามาเซ็กอินกันนะพี่น้องจะได้ไ่ต้องระแบ,บกกระเป๋าความจริงกระเป๋าห้องมันเอาขึ้นได้แล้วแต่ว่ามันนักโพล่ห้องมันหลายโพลก็เลยว่าสัมมา <c oughs> <c oughs> หบี่สิบกิลเราไมสิบห้ามันที่หนักจังผมงม่สิบเปอมั้บร้อยนะครับเบรเรีบร้อยไปพี่บอลสิกัฟเลยหรอจะไปหาอะไรกินไปหายังกินไปเรียบร้อยแล้วพี่น้ำสิกิกอินหน่อยมิด ก็ไปสิบฝา,าเช็คอินเนี่ะมีไปสิบแบกกระเป๋าเลยก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเห่นยญเรยว่าไอหยาลักสณ์เออนีเข้ามานั่งเข้ากินข้าวขาไปกินอยู่งนนัสาเข่ายันนี่มันแค่ก <laughs> างแรมไปนองกินกาแฟร่อยเจ็ดสิบบาท กี่อก็มีอมนอยู่เนาะก็มีอยู่มั้งาม่นะคือเนาะแล้วก็เป็นตัวน่าต่ไปตอนจะมงไปเตรียมถึงเนตอนมงทีมุงเเนาะงดนอดดิ้งาคือเตรียม คิมกราเปาประตูตอนคิดมกนพอดีนะท่านกัน่แจ้วมันอย่างเนี้ยเพราะว่าต้องไปจะโตบริจาคกนี้ยกรเปาก็ยืดรอไปขนมสตาบัคเบอร์้องชิมมา อันนี้เขาเจอเอิรนขนมยังนี่แซ <c oughs> ่บยกแฮมชีชิคเก้นแฮมชีเอิร์นดี่อมกัดแล้ว <c oughs> ต้องไปสุดหละเนาะ <c oughs> ได้กี่น้ำ เราตุกกเตรียมตัวไปละพี่เตาไปทำไงที่กันน้องี่น้องทำกระคุณพี่บอมหลายๆที่พ้าหล่ทุกอย่างในการพี่เตานั่เนาะพี่เตาเราเมื่อวานพี่น้องเราเดินทางครับไปแล้วเดินทางไปเที่ยวเล่าไปล้วงผ้าบางไปเด้ไปี่น้องพี่ยำเขาเตรียมตัวไปรอมันดูที่เกตเขาแล้วเนาะต้อง ขอบคุณพี่บอมหลายๆพี่น้องเลยคือพาเลาะพาเที่ยวทุกอย่างเลยเนาะแล้วพาไปหันไปนี่เนาะอยากไปถ่ายคลิปอยู่ไปแล้วก็พาไปแต่ก็ขอบคุณพี่เต๋าหลายๆพี่เต๋าก็พาไปเที่ยวอยู่พุทธภูมิไกลนั่นพี่น้องก็ปู่จังหวัดตราคือภูไกลหลายแต่ว่าพี่เต๋าเราไปอยู่ก็เลยมันบถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าพี่เต๋าเราเดินทางไปหลวงพระบางครับพี่น้องก็เลยบริสุทธิ์ก่น แล้วเดินทางมือหน,นีแหละแล้วเราเลาถึงหอบเสาอบแต่ประมาณพกเจ็ดมุกนี่แหละเป็นลยบริปกรดกันกับที่น้องเลย